สุภโชค สารชาติถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลไทยและแฟนบอลไทยลีกให้ความสนใจมาโดยตลอด ด้วยฝีเท้าที่ครบเครื่องเทคนิคแพรวๆและความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรุกที่โดดเด่น ล่าสุดกระแสข่าวกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อมีสัญญาณชัดเจนว่าเจ้าตัวอาจเตรียมย้ายออกจากสโมสรต้นสังกัดเดิม ซึ่งทำให้บรรดาแฟนบอลรวมถึงผู้เชี่ยวชาญลูกหนังไทยวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักถึงอนาคตของเขาในเส้นทางอาชีพขณะเดียวกันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งไทยลีกก็ยังคงเดินหน้าจัดหนักในตลาดนักเตะเพื่อไล่ล่าความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้ง ส่วนราชบุรี เอฟซี ซึ่งถูกยกให้เป็น ร่างทอง ของลีกด้วยฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งไม่แพ้ติดต่อกันถึง แปด นัดกำลังกลายเป็นทีมที่น่าจับตามองที่สุดในเวลานี้ โดยทั้งหมดนี้กำลังส่งแรงสั่นสะเทือนต่อสมดุลขององค์การแข่งขันไทยลีกฤดูกาลปัจจุบันอย่างชัดเจน กระแสการย้ายทีมของสุภโชคเริ่มต้นจากการที่มีรายงานจากแหล่งข่าววงในว่าเจ้าตัวได้ตัดสินใจที่จะมองหาโอกาสใหม่หลังจบฤดูกาล เนื่องจากต้องการความท้าทายเพิ่มเติม และมีหลายข้อเสนอจากทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้ามาให้พิจารณา ความต้องการในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองต่อเนื่องคือสิ่งที่สุภโชคให้ความสำคัญมาตลอด เขาเคยมีประสบการณ์ในเจลีกกับคอนซาโดเล ซัปโปโร ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในชีวิตค้าแข้งและมีผลงานน่าประทับใจจนสามารถครองใจแฟนบอลญี่ปุ่นได้ไม่น้อย การกลับมาเล่นไทยลีกในช่วงหลังจึงอาจเป็นเพียงช่วงเวลาชั่วคราวก่อนเดินทางออกไปหาความท้าทายใหม่อีกครั้ง โดยหากย้อนมองเส้นทางของสุภโชคจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเติบโตจากระบบเยาวชนของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเป็นนักเตะที่ได้รับการปลูกปั้นอย่างใกล้ชิดจากสโมสรแห่งนี้จนก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในช่วงอายุยังน้อยเมื่อมีข่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาจะอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ทำให้แฟนบอลหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า หากสุภโชคย้ายออกจริงผลกระทบจะเกิดขึ้นกับทีมอย่างไร เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาคือหนึ่งในขุมกำลังหลักที่คอยปั้นเกมและสร้างความแตกต่างในพื้นที่แนวรุก อีกทั้งยังเป็นนักเตะคนสำคัญที่สามารถพลิกเกมในนาทีสำคัญได้เสมอ ขณะเดียวกันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองก็ยังคงไม่หยุดการลงทุนเพื่ออนาคตของสโมสรด้วยการเตรียมจัดหนักในตลาดนักเตะเพื่อทดแทนความเป็นไปได้ที่ผู้เล่นสำคัญอาจย้ายออก โดยแหล่งข่าวระบุว่ามีการเล็งเป้านักเตะต่างชาติระดับแถวหน้า รวมถึงผู้เล่นไทยที่กำลังฟอร์มดี เพื่อเสริมทีมในทุกตำแหน่งโดยเฉพาะเกมรุกและแดนกลางซึ่งเป็นพื้นที่ที่อาจต้องปรับโครงสร้าง หากต้องเสียสุภโชคไปจริงจากปัจจัยนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่าการปล่อยตัวสุภโชคอาจไม่ใช่เรื่องเสียหายทั้งหมด หากสโมสรสามารถดึงตัวผู้เล่นระดับสูงเข้ามาทดแทนได้อย่างเหมาะสมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการสูญเสียดาวเตะที่มีความสามารถในการประสานบอลกับแนวหน้าจะทำให้ทีมต้องใช้เวลาปรับตัวไม่น้อย ในขณะที่บุรีรัมย์กำลังเตรียมลุยตลาดซื้อขายนักเตะอย่างจริงจัง ราชบุรี เอฟซี ก็กลายเป็นทีมที่ถูกจับตามองแบบไม่ต้องสงสัย ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง ไม่แพ้ติดต่อกันถึง แปด นัดในลีกซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทั้งเกมรุกและเกมรับ ภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการที่มีแผนการเล่นชัดเจน นักเตะภายในทีมประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะผู้เล่นตัวหลักที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มพีค รวมถึงนักเตะดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ การที่พวกเขาถูกเรียกว่า ร่างทอง ก็เพราะการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ไม่หวั่นเกรงต่อทีมใหญ่ใดๆ แม้จะต้องพบกับทีมระดับท็อปของลีก ก็ยังสามารถรักษามาตรฐานได้ ซึ่งความน่ากลัวของราชบุรีในเวลานี้ ไม่ใช่เพียงความแข็งแกร่งในสนามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นในทุกนัดที่ลงแข่งขัน นักเตะเริ่มเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากขึ้น และเมื่อทีมมีความมั่นใจสูงประกอบกับการวางแผนที่เฉียบคมย่อมกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายต่อทุกทีม ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์เมืองทอง บีจีปทุมหรือการท่าเรือทุกสโมสรต่างรู้ดีว่าการเจอกับราชบุรีในช่วงนี้ไม่ใช่งานง่าย หากพวกเขาไม่เตรียมแผนรับมืออย่างละเอียด เมื่อมองภาพรวมของค์การแข่งขันไทยลีกในช่วงเวลานี้ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหลายสโมสรต่างเร่งปรับตัวและเสริมทัพเพื่อให้พร้อมต่อการลุ้นแชมป์และพื้นที่หัวตาราง บางทีมกำลังพยายามหาโค้ชใหม่บางทีมกำลังเสริมตัวต่างชาติบางทีมกำลังปลูกปั้นเยาวชนและหลายสโมสรเริ่มจัดโครงสร้างระยะยาวเพื่อลดความเสี่ยงในอนาคต ในกรณีของสุภโชค การย้ายทีมของเขาอาจทำให้แรงกระเพื่อมเกิดขึ้นในหลายมิติ ไม่เพียงในสโมสรเดิมเท่านั้นแต่ยังมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยในอนาคตด้วย เพราะในปัจจุบันเขาถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้ทั้งริมเส้น กองกลางรุกและหน้าต่ำซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในระบบการเล่นของทีมชาติ ตามข้อมูลที่มีการวิเคราะห์กันจากผู้เชี่ยวชาญลูกหนัง หากสุภโชคได้ย้ายไปเล่นในลีกต่างประเทศอีกครั้ง โดยเฉพาะลีกที่มีระดับการแข่งขันสูง เช่นเจลีกเคลีกหรือแม้กระทั่งในยุโรปบางประเทศ ซึ่งเริ่มมีการให้ความสนใจกับนักเตะเอเชียมากขึ้นในช่วงหลัง ก็อาจเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เขาพัฒนาศักยภาพได้มากกว่านี้ และหากเขาประสบความสำเร็จอาจช่วยเปิดประตูให้ผู้เล่นไทยรุ่นใหม่มีโอกาสเดินตามรอยได้มากขึ้น ส่งผลต่อวงการฟุตบอลไทยโดยรวม นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าการย้ายทีมของสุภโชคอาจเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการหลังจากจบฤดูกาลเท่านั้น แต่สัญญาณบางอย่างได้เริ่มเห็นตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาล ทั้งการที่เจ้าตัวมีท่าทีสงบกว่าปกติ และการที่เริ่มให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมร่างกายอย่างเข้มข้น ซึ่งอาจเป็นการเตรียมตัวเพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการย้ายไปสโมสรต่างประเทศ หรือการก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำเกมในทีมชาติอย่างเต็มตัว เมื่อกลับมามองที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแม้ว่าพวกเขาจะมีงบประมาณมหาศาลและระบบการจัดการที่แข็งแกร่ง แต่การที่จะหาผู้เล่นมาแทนที่บทบาทของสุภโชคได้อย่างสมบูรณ์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนักเตะประเภทเพลย์เมเกอร์ที่สามารถเชื่อมเกมจากกลางไปหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถทำประตูได้ด้วยตัวเองนั้น ไม่ได้มีให้เลือกมากนักในตลาดไทยลีก และตัวเก่งจากต่างประเทศก็มักมีค่าตัวสูงหรืออาจต้องใช้เวลาในการปรับเข้ากับระบบการเล่นของทีม ในกรณีของราชบุรี เอฟ ซี หากยังสามารถรักษาฟอร์มการเล่นแบบไม่แพ้ต่อเนื่องไว้ได้อย่างนี้ มีโอกาสที่พวกเขาจะกลายเป็นม้ามืดในการลุ้นพื้นที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหรืออาจถึงขั้นลุ้นแชมป์ไทยลีกในระยะยาว หากสามารถเสริมตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์เข้ามาเพิ่มเติมในช่วงเวลาที่เหมาะสม หลายฝ่ายให้ความเห็นว่าปีนี้อาจเป็นปีทองของราชบุรี เพราะคู่แข่งหลายทีมอยู่ในช่วงปรับโครงสร้างและยังไม่เข้าที่ ความต่อเนื่องและฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอของราชบุรีจึงถือเป็นจุดแข็งที่เหนือกว่า ในมุมมองของแฟนบอลการพูดถึงอนาคตของสุภโชคย่อมสร้างความรู้สึกที่หลากหลาย บางคนรู้สึกเสียดายที่อาจไม่ได้เห็นเขาในไทยลีกอีกต่อไป ขณะที่บางคนดีใจที่เขาอาจได้ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ที่ใหญ่กว่า แต่ไม่ว่าอย่างไรทุกฝ่ายต่างยอมรับในศักยภาพของเขาและเชื่อว่าเจ้าตัวจะสามารถประสบความสำเร็จได้ทุกที่ที่ไป หากยังคงรักษาความมุ่งมั่นและทัศนคติที่ดีต่อการฝึกซ้อมเช่นเดิม ท้ายที่สุดไม่ว่าจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงหรือไม่ สิ่งที่เห็นได้ชัดในตอนนี้คือสุภโชคได้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ต่อเนื่อง และพร้อมสำหรับก้าวต่อไปของอาชีพค้าแข้ง ขณะที่บุรีรัมย์กำลังเร่งเสริมทัพเพื่อรักษาความยิ่งใหญ่ และราชบุรีกำลังโชว์ฟอร์มระดับแถวหน้าของประเทศ ทำให้ไทยลีกฤดูกาลนี้น่าติดตามยิ่งขึ้น เพราะทุกการแข่งขันอาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของตารางคะแนนได้อย่างพลิกผันตลอดเวลา ซึ่งหากสุภโชคเลือกที่จะออกเดินทางอีกครั้ง ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในวงการฟุตบอลไทย ที่นักเตะมากความสามารถจะไม่หยุดเพียงแค่การประสบความสำเร็จในลีกบ้านเกิด แต่จะมุ่งหน้าสู่ระดับสูงขึ้นในระดับทวีปและระดับโลก พร้อมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆรุ่นใหม่ลุกขึ้นตามความฝันของตัวเองเช่นเดียวกับเขา ไม่แน่ว่าการย้ายทีมครั้งนี้อาจไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนตัวของนักเตะคนหนึ่งเท่านั้น แต่จะกลายเป็นหมุดหมายสำคัญต่อประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง หากเกิดขึ้นจริงผลกระทบนี้จะถูกพูดถึงไปอีกยาวนานอย่างแน่นอน